เป็นคนไทยต้องกินข้าวหลาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รายการคู่หูดู นะครับ
<laughs>
เราจะมา พาคุณผู้ชมไปเที่ยวอำเภอท่าใหม่นะครับจังหวัดจันทบุรี
ครับ ก็คือวันนี้เราจะพาไปทำอะไรนะข้าวหลาม
ข้าวหลามครับ
ทำข้าวหลามของอำเภอท่าใหม่
พูดแล้วอยากกินเลยครับ
<laughs>
<laughs> หิวเลยครับเนี่ย
ก็คือตอนนี้เราก็จะพาผู้ชมเดินทางจากจังหวัดจันทบุรี
ครับ
ครับไปที่
ไปอำเภอท่าใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินทางไปด้วยกันดีกว่าครับไปกันเลยครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านข้าวหลามมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับผม เริ่มเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ใช้ระยะทางก็พอสมควรครับ แต่ ก็ตั้งขี่รถมาเรื่อยๆก็จะเห็นตามป้ายนะฮะตอนนี้คือก็ถึงร้านป้าแล้วครับ
เรา ค่ะเรา ชื่อเกสรค่ะ
แล้วทีนี้คือป้าทำข้าวหลามมากี่ปีแล้วครับ
เอ่อ เป็น10 ปี
อ๋อ
ตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นยาย
โอ้นานอยู่เหมือนกันเลยนะครับ <laughs> ก็คือวันนี้ก็จะมาขอ
ครับ
วิธีการทำ ข้าวหลามนะครับ ก็คือ
ได้ได้
อันดับแรกก็ทำยังไงครับข้าวหลาม
อันดับแรกก็เตรียมข้าวเหนียว
เตรียมข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมาแช่ข้าวเหนียวใส่หม้อแช่น้ำ
อ๋อ
แช่น้ำทิ้งไว้1 คืน
ครับผมแล้วยังไงต่อครับ
แล้วพอเช้ามาก็ พอเช้ามาก็มาล้างข้าวเหนียวเทข้าวเหนียวล้างใส่ตะแกรงล้าง เทข้าวเหนียวใส่ตะแกรงนั้น ล้างเสร็จแล้วอ่ะเกิดไว้น้ำเกิดน้ำให้แห้ง พอตื่นเช้ามาปุ๊บ ก็เตรียมไม้ไผ่ที่ตัดเป็นกระบอกแบบนี้
อืม
เสร็จแล้วก็พอข้าวเหนียวแห้งดีก็กรอกใส่กระบอก
อ๋อ
กรอกใส่กระบอกแบบนี้อ่ะ
อันนี้กรอกเต็มเลยป่ะครับหรือว่ายังไง
ไม่เต็มเพราะว่าเดี๋ยวสุกแล้วมันจะล้น
อ๋อเพราะสุกจะล้น
อ๋อครับ
ก็กรอกไว้เหลือพอประมาณ
ครับ
อืมครับผม
พอหลังจากนั้นก็ เตรียมไว้เสร็จแล้วทีนี้ก็มาเตรียมทำน้ำกะทิ
ครับผม ไปในกะทิ
น้ำกะทิเรานี่คือก็มี
น้ำกะทิ
น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือผสมกันให้เข้ากัน
มี ครับ
ชิมรสชาติให้อร่อย
ครับ
เสร็จแล้วก็ เตรียม ข้าวเหนียวที่เราใส่กระบอกเนี่ยมาตั้งไฟ
อ่า
ตั้ง
ไป
กรอกพอดีเต็มพอดี พอท่วมข้าวเหนียว
นี่กลิ่นมาเลย
อ๋อครับ
ครับ
พอท่วมข้าวเหนียวแล้วทีนี้เราก็ คือว่าพอ เวลาย่างแล้วก็คอยพลิกพอมันเดือดแล้วก็พลิกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง มองดูว่า
คือให้มันทั่วใช่ไหมครับ
ใช่
ถั่ว
ดูว่ามันสุกทั่วกระบอกแล้วเราก็ ใช้ได้สุกแล้ว
อ๋อครับผม
ครับผม อ๋อแล้วอย่าง
ก็มีแค่นี้เองไม่มีอะไรมากมาย
ถั่วดำนี่ใส่ไปตอนไหน
คือถั่วดำนี่ เขาปนกับข้าวเหนียวตอนที่เรากรอกใส่กระบอก
อ๋อคือปนตอนกับข้าวเหนียวแล้ว
ค่ะค่ะ
ครับ อืม ครับผมก็
นี่ก็เป็นการจบการทำข้าวหลาม
ครับผม ก็ขอบคุณมากป้ามากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ